คุยกันทุกวัน
ค่ะ
ขึ้นมาแล้ว 10,000 บาท
10,000
เงินดิจิตอล 10,000 บาท
ค่ะ
ชาวบ้านก็ถามกันทุกวัน
คือข้อมูลแต่ละวันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่สับสนนะ
ใช่ไหมจำได้ไหมว่าตอนนั้นนายกเศรษฐาเคยบอกเอาไว้
ค่ะ
ว่าให้ฟังจากนายกกับโฆษกรัฐบาลเท่านั้น
ค่ะ แต่ปรากฏว่ามีหลายคนเอาไปงานเสวนาบ้างให้สัมภาษณ์กับสื่อบ้าง เอาข้อมูลยังออกมาเรื่อยๆ
ฮะ
แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆด้วยอ่ะ
ใช่ไหมฮะรัฐมนตรีช่วยคลังพูดอย่าง
ค่ะ
ผู้ช่วยนายกที่ปรึกษานายกพูดอย่าง
ค่ะ
สับสนไปหมดวันนี้นายกบอกอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
ไม่พูดละ
ค่ะ
ข้อมูลมันกระจัดกระจาย
ค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมนี่ฮะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าตอนนี้เรื่องโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยข้อมูลมันกระจัดกระจายมีการให้ข้อมูลจากหลายฝ่ายครับทั้งเรื่องการเลื่อนการจ่ายจากเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าไปเป็นเดือนกันยายนปีหน้าจำนวนกลุ่มเป้าหมายก็ดีจะเปลี่ยนแปลงไปไหมตัดคนรวยออกไหมระยะทางที่จะใช้ได้
วันนี้ประชุมครม. ก็มีหลายเรื่อง วันนี้ประชุมครม.ก็มีหลายเรื่อง
จาก4 กิโลเมตรจะกลายเป็นอำเภอจะกลายเป็นเขตระยะเวลาจากกุมภาจะเป็นกันยางบประมาณจะมาจากไหนกู้ไม่กู้เป็นงบประมาณปีหน้าหรืออย่างไรข้อมูลทั้งหมดจะออกมาเร็วๆนี้นะครับนายกบอกว่าอยากให้อดใจรออีกนิดเดี๋ยวผมจะนั่งโต๊ะแถลงเองทุกอย่างทีเดียวเมื่อทุกอย่างครบถ้วนชัดเจนฟังนายกชัดๆครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมีการให้ข้อมูลแบบกระจัดกระจายกันหลายคนเนี่ย ผมขอความกรุณาว่าให้อดใจรออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวข้อมูลทั้งหมดจะออกมาในเร็วๆนี้นะครับไม่เป็นเรื่องของจำนวนเรื่องของคนรวยได้ไม่ได้คนรวยนะเข้าไหนถึงเป็นคนรวยระยะทางระยะเวลานะครับงบประมาณตรงไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะมีการชี้แจงคนเดียวเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมีข้อสงสัย
อันนี้ก็เห็นด้วยนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าพอรัฐมนตรีช่วยคลังอย่างคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาพูดทีนึงเนี่ย
ค่ะ
ทัวร์ก็ไปถล่มแกทีนึงอย่างเมื่อวานเนี้ย คุณจุลพันธ์ก็พูดเรื่องของแอปเป๋าตัง
ค่ะ
ว่าอ้าวตกลงจะมาแทนบล็อกเชนจริงไหมที่เคยคุยเอาไว้แถลงเอาไว้ว่าจะเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้เนี่ยเรื่องนี้คุณจุลพันธ์ก็บอกว่ารัฐบาลไม่ได้มีอีโก้นะทำสิ่งไหนก็ได้ที่สามารถทำงานได้พูดแบบนี้
ค่ะ
เหมือนเปิดช่องจะใช้เป๋าตังจริงๆไหมเพราะว่าถ้าจำได้เนี่ยวันก่อนที่ปรึกษานายกไปพูดในงานเสวนาก็แย้มละ
อืม ค่ะ
90% จะกลับไปใช้เป๋าตัง
ค่ะ แล้วพอถ้าไม่ใช้แอปเป่าตังก็จะถูกมองว่าแม้ไม่อยากไปทับซ้อนกับภาพเก่าที่เป็นผลงานของรัฐบาลยุคลุงตู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นจะต้องไปเสียเงินพัฒนาแอปใหม่จำนวนก็ยังตอบไม่ได้เลยว่าจะเท่าไหร่ยังไงหรือเปล่าถ้าเกิดกลับไปใช้เป๋าตังจริงอาจจะสยบดราม่าได้สักเรื่องหนึ่งก่อนว่า
ครับ ถูกต้อง
ไม่เกี่ยวข้องกันถูกไหมคะ
เอาเม็ดเงินที่จะไปพัฒนาแอปซุปเปอร์แอปอะไรเนี่ยไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งแต่พอพูดถึงแอป
ค่ะ
บางคนเขาบอกใช้แอปธนาคารนะบางทีมันขยันล่มเมื่อวานก็มีข่าว
เมื่อวานก็มี
ใช่ไหม ว่าล่มแล้วพอจะจ่ายตกลงมันได้ไหมเงินมันออกไปหรือยังเนี่ย
คือเมื่อวานสิ้นเดือนถูกไหมหลายคนเอาคุณผู้ชมเป็นไหม
โอ้โห ฮะ
ทุกสิ้นเดือนทุกต้นเดือนมีปัญหาแล้ววันนี้อะไรอีกหวยออกเดี๋ยวพอตอนบ่ายแอปล่มอีกหรือเปล่าบางคนบอกบ่ายๆเนี่ยโอนเงินกระสะพัดเลย
ขยันล่มด้วยนะ
จ่ายค่าหวยเจ้ามือจ่ายคนถูกโอ้โหสารพัดสารเพสิ้นเดือนเนี่ยเงินเดือนเข้าจะจ่ายทำธุรกรรมแอปนี่ล่มเป็นประจำ
ฮะ แล้วบางธนาคารก็ล่มบ่อยอันนี้เพื่อความเป็นธรรมนะเราพูดรวมๆแต่ว่าบางธนาคารที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยล่มเลยก็มี
โอ้โหแล้วที่น่ากลัวคือชาวเน็ตเขากางสถิติเลยอะ <laughs> ธนาคารไหนล่มเท่าไหร่อะ
เราไม่ขอระบุแล้วกันแต่เอาแบบนี้คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยผู้อำนวยการฝ่ายกำกับและตรวจสอบความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าเดี๋ยวภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยธปท.จะออกแก้ไขประกาศคือ ห้ามแอปธนาคารล่มเกิน8ชั่วโมง
ค่ะ
ต่อ1ปีเห็นไหมฮะ ภายใน1ปีเนี่ย ห้ามล่มเกิน8ชั่วโมงนะถ้าเกิน มีบทลงโทษเริ่มจากตักเตือนก่อน
ค่ะ
สั่งให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขโทษสูงสุดคือปรับสูงสุด 500,000 บาทต่อครั้ง
ค่ะ
และถ้าไม่ดำเนินการแก้ไขจะปรับเพิ่ม 5,000 บาทต่อวัน
เอาก็ต้องเอาให้เด็ดขาดกันถูกไหมคะทีเนี้ยชาวเน็ตก็มาบอกของฉันน่ะแบงค์สีนั้นน่ะล่มบ่อยของเราสีนี้ระบุกันแบงค์สีไหนของใครล่มยังไงกันบ้างนะคะทีนี้มันมีสถิติคุณผู้ชมว่าในช่วงที่ผ่านมาสำหรับปีนี้ปี
ครับ <laughs>
2566 ตั้งแต่ต้นปีเอาจนถึงเมื่อวานนะคะ30 ตุลาคมเนี่ยยังไม่มีธนาคารไหนนะคะที่โอ้โหแบบมีปัญหาแอปล่มจนเกิน 8 ชั่วโมงตามเงื่อนไขอ่ะ
อา ครับอืม
ถูกไหมแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับสถิติปีที่แล้วปี 65 บางแบงก์ก็คือล่มถี่ล่มนานสูงสุดเนี่ยมีบางธนาคาร
ฮะ
22 ครั้งรวมๆนานกว่า 87 ชั่วโมงนะคะซึ่งสถิติที่ว่านี้จะเห็นว่าแอปธนาคารจริงๆก็คือต้องบอกว่าอย่างปีนี้มันล่มน้อยลง
ครับ
ซึ่งก็เกิดจากการปรับปรุงและเมื่อมีประกาศนี้ออกมาก็หวังว่าจะช่วยให้ธนาคารเร่งพัฒนาระบบและการขัดข้องนโยบายโมบายแบงกิ้งเนี่ยมันลดน้อยลงกว่าเดิม
อา อันนี้ถ้าฝั่งขวาสุดกล่องสีเหลืองเนี่ยคือของปี
ค่ะ ค่ะ
65
ค่ะ
ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเอาเองแล้วกันแบงค์ไหนล่มเยอะล่มมากแต่อันนี้ต้องชื่นชมนะเพราะถ้ามาดูกล่องตรงกลางสีม่วงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ดีขึ้น
ทุกแบงค์ถือว่าดีขึ้นหมด
ดีขึ้นหมดแล้วนะที่บอกว่าดีขึ้นยังไม่มีมาตรการที่ว่านี้ออกมานะ
เออ ใช
เดี๋ยวพอมี่มาตรการนี้เข้ามาบังคับเฮ้ยอาจจะดีขึ้นกว่านี้อีกก็ได้ถูกไหมคะแล้วก็อย่าในภาวะของแต่ละธนาคารที่ล่มกันก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีคำชี้แจงออกมาแล้วก็มาขอโทษขอโพยหรือว่าอธิบายลูกค้ากันนะ
ครับอืม อืม ครับ
ทีนี้อย่างนี้ฟังความเห็นคุณผู้ชมกันหน่อยทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ก็ลงพื้นที่ไปเลยไปคุยกับชาวบ้านกันหน่อยสิคิดเห็นยังไงกันบ้างปัญหาแอปล่มเนี่ยนะคะหลายท่านเล่าตรงกันบอกว่ามีปัญหาแอปธนาคารล่มกันอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะที่เราคุยกันนะคะออฟ
อืม ครับ ฮะ
สิ้นเดือนมาละแต่บางท่านบอกจริงๆก็ไม่ได้ติดอะไรเพราะว่าล่มแค่ไม่กี่นาทีแต่บางท่านบอกติดนะเพราะว่าล่มทีนานเป็นชั่วโมงนะคะคือบางท่านบอกกินเค้กก่อนแล้วกินกาแฟก่อนแล้วสั่งเพิ่มอีกแก้วก่อนแล้วคือจะรอโอนจ่ายอ่ะ
เออ ครับ ครับ
ฉันศูนย์เพราะฉันไม่มีเงินสดบางท่านบอกไม่รู้จะทำยังไง
บางคนเดี๋ยวนี้ไม่พกกระเป๋าตังค์แล้วนะใช่ไหม่หมายถึงกระเป๋าสตางค์จริงๆนะ
ใช cashless จ่ายทางแอปเขาก็บอกเนี่ยเลยทำยังไงต้องมีแอปหลายๆธนาคารเอาไว้รองรับนี่คือการแก้ปัญหาของประชาชนซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็เตรียมแล้วนะคะว่ามีบทลงโทษธนาคารที่แอปล่มนานเกิน8ชั่วโมงเนี่ยหลังจากนี้บังคับใช้แล้วเชื่อว่ามาตรการที่เข้มข้นจะทำให้แต่ละธนาคารตื่นตัวพัฒนาระบบแอปพลิเคชันของตัวเองและที่สำคัญคือมากไปกว่าความรวดเร็วความสะดวกคือความปลอดภัยด้วยไปฟังเสียงกันค่ะ
8 ชั่วโมงต่อปี ถ้าเป็นในรูปแบบของตัวอื่นนะ ผมว่าจริง ๆ มันก็ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ ถ้าเทียบกับ SLA ของการใช้งานประเภทอื่น อันนี้ก็ดีครับ เพราะว่าธนาคารจะได้อย่างที่เราบอกแหละครับ ว่ามันจะได้มีการตื่นตัว เพราะว่าตอนนี้มันมีเรื่องของการโจรกรรม ทางข้อมูลมันค่อนข้างเยอะมันเหมือน
เกือบทุกธนาคารนะคะ ถ้าช่วงสิ้นเดือน ถ้าโอนจ่ายก็โอนไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ เหมือนกับถ้ากดเงินก็ต้องใช้แอป ไม่ได้ใช้บัตรเหมือนเมื่อก่อน ใช่ค่ะ ต้องมีแอปสำรองไว้เลย เพราะว่าที่เจอมันบ่อยเกือบทุก
นะเห็นไหมต้องมีแอปสำรองมีหลายๆธนาคารบางท่านบอกมีเกือบทุกเกือบครบเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เงินในบัญชีมีเท่าไหร่เป็นอีกเรื่องนึงนะมีให้โอนหรือเปล่าอีกเรื่องนึงก็หวังว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้เป็นช่วงออกสลากกินแบ่งอะค่ะ
<laughs> ทุกสีแล้ว <laughs> ครับ ครับ
ก็หวังว่าจะไม่มีปัญหาแอปล่มกันนะ
อ่า